สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกๆท่านเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นพระพุทธชินราชนะครับ ก็ตามหน้ากล่องเลยนะครับ เป็นพระพุทธชินราชนะครับ รุ่นสร้างอุโบสถนะครับผม วัดขุนสมุทราวาสนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ พ.ศ. 2561 นะครับ หรือวัดขุนสมุทรจีนนั่นเองนะครับผม วัดท่านก็อยู่ปากอ่าวเลยนะครับ ปากอ่าวเลยนะครับ เดินทางเข้าไปก็จะยากนิดนึงนะครับ ต้องนั่งเรือเข้าไป แล้วก็ขึ้นไปต่อรถของทางวัดนะครับ ก็เรามาชมรายละเอียดด้านในกันเลยดีกว่าครับ ก็จะเป็นทรงเสมานะครับผม ก็จะเป็นทรงเสมานะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะถ่ายยากนิดนึงนะครับ มันสะท้อนไฟนะครับ ก็เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ก็แนะนำพี่ๆน้อง FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ให้ใส่แว่นดำดูนะครับ เพราะ เดี๋ยวจะแสบตาเอานะครับ <laughs> เราเล่นครับเราเล่นครับเราเล่นครับเรามาชมรายละเอียดกันต่อเลยดีกว่าครับ ก็จะเป็นพระพุทธชินราชนั่งเต็มองค์เลยนะครับ เห็นไหมครับ ทรงเสมานะครับ ก็จะสวยงามนะครับ ตรงนี้เขียนเป็นพระพุทธชินราชนะครับ ก็ รูปแบบก็ตามนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ วัดท่านก็อยู่ปากอ่าวเลยครับ ผม ได้ไป เที่ยวมานะก็ได้ แวะทำบุญบูชากลับมานะครับ ก็รูปแบบด้านหลังก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็จะเขียนเป็นรุ่นสร้างอุโบสถนะครับ เห็นไหมครับ ตรงกลางก็จะเป็นยันนะ เห็นไหมฮะ ยันอะไรผมจำไม่ได้นะครับยัน อย่างนี้ พี่ๆน้องๆ FC ท่านใดทราบก็ช่วยคอมเมนต์ลงมาหน่อยนะครับ ก็จะเป็นรุ่นแรกนะครับ เป็นสร้างอุโบสถรุ่นแรกนะครับ ตรงนี้ก็เขียนเป็นว่าเห็นไหมฮะ เขียนเป็นชื่อวัดนะ วัดขุนสมุทราวาสนะครับอำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับผม พ.ศ. 2561 นะครับ ตรงนี้ก็เขียนเป็น เลข1นะคือรุ่น1นั่นเองนะครับ เป็นไงบ้างครับ สวยไหมครับ ชอบไหมครับ ถ้าชอบก็ฝากพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ว่าจะเอาอะไรมาให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้รับชมนะครับ ก็คลิปนี้ก็คลิปสั้นๆครับ ไม่มีอะไรมากครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปใหม่ๆว่าจะเอาอะไรมาให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้รับชมนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับผม